ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับน้าพัฒน์ จากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับและ YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะมา test รอก เบื้องต้นนะครับรอก SEASIR นะครับ ผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้จะคล้ายแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับว่า ระบบคุมฟู่ระบบหน่วงดีไหมนะครับว่าตี การใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ สายที่ผมใช้เป็นสาย PE 1นะ 1.5 นะครับ แล้วก็ เหยื่อตัวนี้เอา เหยื่อเดอะจุกนะครับ รุ่นหนูหลิ่งนะครับ8 กรัมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมตีไปด้านนี้นะ นี่นะครับ SEASIR promax 3ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะครับลองดูนะครับ ติดตามชมเลยครับ เดี๋ยวไล่ปรับหน่วงเอานะครับ ประมาณ30 เมตรครับ เดี๋ยวจะปรับลงอีกนิดนึงครับ แจ็ค ประมาณ30 กว่าเมตร แต่ว่าสายเมื่อกี้ผมใส่สายไม่ดีนะ เหยื่อ8 กรัมนะครับ เหยื่อ8 กรัมนะครับ แต่เหยื่อมันจะต้านลมนิดนึงครับ นี่ตรงนู้นปลางับ เหยื่อ8 กรัม ตีได้ประมาณ 40 เมตรครับ อยู่ที่ สายแล้วก็อยู่ที่คันนะครับ อันนี้คันเวท8-16 นะครับ มันจะต้านลมนิดนึงด้วย ผมพูดดีนะครับ ปล่อยมือนะตีแบบปล่อยมือ ประมาณ 30 กว่าเมตร เดี๋ยวผมจะปรับลงอีกนะครับ ตีระบบคุมฟู่ดีนะครับ จากการใช้งาน คิดว่าไม่ค่อยแตกต่างนะ ลมแรงครับ เหยื่อ8 กรัมก็ประมาณ คร่าวๆก็ประมาณ 40 เมตรได้ครับ อยู่ที่ หน้าแต่ละท่านนะครับ ตีใกล้ตีไกลเหยื่อหนักเหยื่อเบานะครับ นี่ผมตีได้ประมาณนี้ 40 เมตร แต่ระบบคุมฟู่โอเคครับ จะลองตีแบบปล่อยมืออีกนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ คุมฟู่ดี พอดี ผมพันสายไม่ค่อยดีด้วยนะครับ มันจะหน่วงๆนิดนึง สายมันไม่เรียงตัวดีนะครับ คุมฟู่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ตีใกล้ตีไกลอยู่ที่แต่ละท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเหยื่อ ให้ ดูนะอีกนะครับ อันนี้หนูริ่ง8 กรัมนะครับของน้าจักรพันธ์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ จักรพันธ์ฟิชชิ่ง เดี๋ยวลองเหยื่อตัวนี้นะครับ ไม่มีชื่อนะครับอันนี้ผมทำเองนะครับ ไม่มีใบหลิวนะครับ หนักประมาณ8 กรัมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะ ตีไกลขนาดไหน ประมาณ40 เมตรครับ ลมแรงนะครับ นี่นะครับ ฟู่นะครับ ลองปรับลงอีกนะครับ โอ้ ประมาณ 40 กว่าเมตร นะครับ ลองปรับลงอีกนะครับ แป๊บ ประมาณ50 เมตรครับ ปรับหน่วงเอานะครับ ที่น้าแต่ละท่านที่ ว่าปรับอันไหนเข้ามือเราเราก็ ปรับให้ถูกกับเหยื่อนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อกบสายนะครับอันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จ ยังไม่ได้ลงสียังไม่ได้ใส่อะไรนะ ประมาณ9 กรัม เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่า action จะเป็นยังไง อันนี้อยากนำเสนอ ประมาณ40 กว่าเมตร กบสายนะครับ รสชาติดีนะครับ ฉีดน้ำนะครับ ประมาณ9 ถึง 10 กรัมนะครับ40 เมตรครับ ประมาณ เดี๋ยวเราจะย้ายไปตีตรงนู้นนะครับ ถ้ากัดไม่มีเฮเลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเหยื่อกันดูนะครับ กระดี่ไก่ชนนะครับ 14 กรัม เดี๋ยวได้มาลองดูนะครับ ปรับหน่วงเอานะครับ ตอนนี้ประมาณ 50 เมตร น่าจะติดไอ้ หญ้า ประมาณ 50 เมตรน่าจะ ได้ 50 บวกครับ ปรับลงอีกนะครับ 60 เมตรได้ครับ ประมาณ 60 เมตร 50 เมตรบวกครับ ประมาณ 60 เมตรครับ โอเคนะครับ ผลการเทสรอก เบื้องต้นนะครับรอก SEASIR นะครับ promax นะครับ คันที่ใช้ก็คันเวท 8-16 นะครับ ของโมโจแบทนะครับแล้วก็สาย PE 1.5 นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะมี กบยาง กบไม้แล้วก็ กระดี่นะครับ ผลการ test เบื้องต้นนะครับสำหรับนานาท่านไหนที่สนใจรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ เบื้องต้นคุมฟู่ดีนะครับ นี่นะครับคุมฟู่ดี ตีใกล้ตีไกลนี่ก็อยู่ที่ปรับหน่วงของนานาแต่ละท่านนะครับ แต่ถ้าคุมฟู่ดีก็ อะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่การใช้เหยื่อ ปรับ เหยื่อ น้ำหนัก เบาน้ำหนักมากนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ลอง เหยื่อเบาให้ดูนะครับพอดีไม่ได้ติดมา แต่การ test เบื้องต้น คุมฟู่ดีครับ test เบื้องต้นคุมฟู่ดีแล้วก็ กับราคา 900 บวกลบนะครับแล้วแต่ โปรโมชั่นนะครับใน ลาซาด้า นะครับ มีขึ้นมีลงนะครับนาลองท่านไหนที่สนใจก็ลองไปหาดูนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้น ถือว่า ใช้งานได้ประมาณนี้คุมฟู่ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับสมราคานะครับ แต่ตัวนี้หนอบผมเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง การใช้งานผมว่า สำหรับผมนะครับ คิดว่าไม่แตกต่าง เอาตามความรู้สึกผมนะครับ ก็อยู่ที่ด้านน้าท่านไหนที่ชอบและสนใจนะครับ โอเคนะครับก่อนจากกันก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรอก สวยๆดีๆมานำเสนอ เรื่อยๆนะครับ รีวิว ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับอาจจะ ไม่ค่อยคล่องนะพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ฝาก ติดตามร้าน ค้าใน ลาซาด้าด้วยนะครับพอดีผมเพิ่งลงไป ยังสินค้ายังลงไม่เยอะนะครับ กำลังค่อยๆทยอยลงนะครับ ฝากกดติดตามฝาก อุดหนุนสินค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับราคาให้ ถูกๆนะครับ เอาให้ นานักตกปลาเอื้อมถึงได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวซื้อของที่ร้านพัดฟิชชิ่งนะครับ ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวมีของแถมให้นะครับ หรือว่าจะเป็นคันเบ็ด หรือว่าจะเป็นรอกนะครับ ทุกชิ้นจะมีของแถมนะครับ ไม่มี ช่วงโปรโมชั่นนะครับ คือว่า นาๆท่านไหนที่ ซื้อสินค้า ร้านพัดฟิชชิ่งนะครับมีของ เล็กๆน้อยๆให้นะครับ ดูอยู่ที่ ราคาสินค้านะครับ อาจจะเป็น กิ๊บ ปลายสายเหยื่อตีเหยื่อปลอมนะครับ1ซองอะไรประมาณนี้คร่าวๆนะครับ หรือว่านาๆท่านไหน ซื้อของที่มันมีมูลค่าแพงขึ้นอีกนิดนึงอาจจะเป็นเหยื่อ ปลอมเหยื่อยาง หรือว่าอะไรเดี๋ยว ผมจะจัดให้นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นบางทีถ้าซื้อ กบยางชิ้นเดียว หรือเหยื่อยางชิ้นเดียว ราคามันไม่สูงมากนัก อันนี้อาจจะไม่มีแถมนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อหลายๆชิ้นนะครับ แถมได้แถมเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ